สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีจ้ามิวกี้ สบายดีจ้าปลาลุงมาไว้ ไปไว้ มันนี่ก็สิพากันไปนาไปหาเกี่ยวข้าวมือตะบิดพี่น้องตัวมือแรกแหละเนาะเกี่ยวข้าวได้อย่างน้ำด้วยพี่น้องเลย
จะจ้าแล้วไหมลูก
จะจ้าพ่อใช้
จะจ้า
เออจ้าไว้ไว้จ้าไว้สวัสดีค่ะมิวกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเก่งโอ้ต้องมีแต่คนเก่งๆนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะไปกัน
สวัสดีค่ะ
เออพอแหละลูกพอแหละเออเก่งพอแหละเออเอ้ยแพรวสบายดีได้ไหมเอ้ยแพรว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สะแพนเดี๋ยวเพิ่นขี่มอไซค์ไปแล้วมา
ดีโอเฮ ล
โอ้ดีไอ้แพรวเพิ่น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พอพอใช้ทางหน้าเออพี่น้องมิวกี้จะไปเกี่ยวข้าวจ้าว่าดู
นี่น้อ
ว่าดู
กินไป
ไปใช้ลูก
จ้า
มิวกี้จะไปนาเกี่ยวข้าวว่าดู
เขาเขา
เออเออ
มือเขา
อืม
มือเขา
ถามแม่พอชัย
คุณ คุณคุณตาพอใจ
ขอบคุณจ้าพอชัย
คุณตาหาใจ
ได้กินขนมเห็ดเห็ดอะไรขอบคุณภัยได้กินขนม
ก็ที่คุณแบบไหน
กี่ขึ้นรถใหญ่ เป็นม่วนอือบ่ให้ไอ้เพลจับอีกคน ยายเห็ดลูกยายยายยายบ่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  ยายยายเฮ้ยไผนี่พอดีบ่งามนะ พอดีบ่งามนะ
ครับดี
สิกลับเองวะ
กาเข้ากับเป็นชุกเป็นเกาะเป็นดอนพี่น้องกับไปเบิ่งบัด อี พี ต่อไปบัดเฮาเกี่ยวเนาะ สุกเป็นเกาะเป็นดอนหาเล็มเอาบ่งมันสุกแห้งเลย
เจ็บเจ็บ
อืมเจ็บเจ็บ แม่สินั่งน้ำบ่ให้นั่งอีพระชัย โนโนออกออก ยับมาอีกแล้ว เพิ่นบ่ได้ให้นั่งนะเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นจักนั่งหน้าผู้เดียวเพิ่น
แม่ มามา มา แบบไหน
ชาเพนไปน้ำหลังเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าว
เจ้าก็เกี่ยวเขาว่าสำนึก นี่เลย อยู่จังได
จักโมงไหน
เพิ่นอยากยืนผู้เดียวเพิ่น เอ้ยแต่ละคนเนี่ยอย่างดอกห้องเอาไว้ ดอกแดกมื้อนี้มีหัวปลามาให้ดอกแดก มีหัวปลาขอมาฝากมื้อนี้มันก็ดีใจ มันดีใจจ่อยว่าช่วงนี้มัน ติดมาแม่ มันก็เลยจ่อย
อู้
อู้ อู้สบายดี สบายดีสวัสดีครับ สบายดีดอกดอกดอกสบายดี สบายดีมาหอนหน้าเลยพี่น้อง นี่เจ้ามันเป็นอย่างอีดีดีก็เป็นอยู่เฮือนนี่เป็นจุดเป็นจุดคนล่วงมัน สบายดีตัวนี้จักความเลยตัวนี้ สบายดีสบายดีเห็นบ่นี่สบายดี สบายดีฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย บักดอกเด็กชื่อมันนี่บักดอกเด็ก
จ้าจ้า
อืม
จ้า
อืม นะครับเจ้า
ดี
มันยัง โอ้ยของใครอ่ะ
ดีมา
เกือบเกือบเก้าโมงแต่ยามนี่เบิ่งคือว่ามันสายไว มันแดดขนาดนี้คนนี้อ้าวนมเหี่ยเลยเก็บเอาลูกไม่เอาของถ่ายรถก่อนนี่ ยืนถ่ายยืนถ่ายไม่เอาของก็ยังให้แม่อุ้มเห็นยังอีกอีนายมิวกี้นี่ อืม แมงคามแมงคามในกกเสือกสามโตสี่โตแม่ไปใช่ ยามนี่แหละแมงคามมีแต่เราบ่ได้ไปหาเนาะ แมงคามแมงที่เป็นเขาสีดำๆมันนะเหลื่อมๆมันหมักอยู่ในกกเสือกนะแต่ละปีนะสิมีอยู่ตลอดว้าไปฮอดพูละมาลูกมามา ไว้ไว้ไว้ แม่ให้ยืนท่านี่แม่เอาของเขาเดียวไปชอดพูละ มาไว้มาไว้แม่หิวของพลุงพลังนี่นะ นมก็ทิ่มใส่ขนมเอ้ยทิ่มใส่ขี้ดินละสวัสดิทิ่มใส่ขนม น้องเอาหัวปลาให้บักดอกก่อน ไว้ดอก ปิ้งหัวปลาคอ สองหัวสามหัว ถือขี้ดินแล้วต้น ดอกกินปลาเห็นบ่ดอกกินปลา ดอกแดกกินปลา คาคอได้ คอยกินเด้อ ไปย่างไปเชิญค่ะ เอายังไปฉุกรถอีกอยู่ ป้าป้ามันสายแล้วย่างย่างย่างแม่หิวเครื่องแม่บุมีมือโอบแม่ปวดแขนเนี่ย ประตูทางเข้าก็แคบๆหน่อย แดดร้อนนี่หัวลมออกว้อยว้อยพี่น้องยามเกี่ยวเข่าละ
มาเนบ
เออ
จีมอ
เออขี่มอคนเอิ้นงัวไม่แต่เอิ้นมอเลยเมื่อกี้นะ ไปย่างไปลูกไป
จีมอ
เออขี่มอลูกขี่มอ หล่าใหญ่หล่าย่างเองเดี๋ยวว่าได้อยากย่างนะพี่น้องเอ้ย ป้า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 อันนี้ยังยอมย่างเลยได้จักหน่อย บางมือนี่แม่หิวคองพลุงพลังมือหนึ่งก็อุ้มเจ้าอีหยังเป็นหยังป้าลูกไปย่างย่างย่าง ย่าง เออเทียงเบะใหญ่มันแดดบางในท้องฟ้ามันเนี่ย อันนี้ขนาดใกล้จะฮอดเก้าโมง ขับซ้ายกว่านี้ ไม่ใหญ่เมื่อกี้เอามักพริกมาตากใส่แดด พริกอันนี้เพชรขนาดพริกกะเหรี่ยงปลาลูกปลาย่างเขาห่มอุ้มเอาแพ้นี่แม่ล่างขวดนมไป ขวดนมมิวกี้ทิ่มใส่ขี้ดิน โอ้ย ปวดหัว ปวดใหญ่ไม่ใหญ่สงสัยลงเกี่ยวเข่าก่อนล่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยเบะใหญ่ลงเกี่ยวเข่าแล้ว จังไงเบะใหญ่ก็ขึ้นมาลูก ล่างขวดนมให้ก่อน
ไป
อ้าหนุ่ม เหี่ยเสือ
แมงคาม
ไป
เมื่อคืนนี่กามาตอมดอกไผ่ในเฮือนตัวหนึ่งแมงคามบ่ได้เอาไว้ดอก มันมาตอมดอกไผ่โคโล
เอ๊ะหอยนี่
เออหอยเขาลืมมันนั่น
เราเก็บมาเพิ่มนี่หมกลายนั่งนี่
แม่นติ
เออนี่ได้มีหมกหอยโหลกลายหน่วย
เราไปเก็บอีกสัน เอาเมื่อเก็บ หอยพี่น้อง หอยจูบ น้ำคว่ำใส่เสื้อหาวได้ดุหอยจูบเก็บอยู่นองลุ่ม มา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  แม่เอาของไว้เตรียมนี่ก่อนแม่ใหญ่มากจะได้ลงเกี่ยวข้าว เปเล็กน้อย เราไปเกี่ยวข้าวแล้ว เออ เอาเราเกี่ยวมุมน่ะบ่เห็นเนาะ
อะไรอย่าทิ่มลง
อุ้ยเกือบโบกกับบุวิทมาได้นะ เกี่ยวข้าวยังน้ำ เกี่ยวข้าวคำยังน้ำหรือขี้ข้านเนาะ เกลืองัว เพิ่นว่าก็สิเอาอันงัวมาผูกใส่ตารางนี่คือ เวลามีขี้งัวแล้วปวกมันบ่ขึ้นเทียง เวลามันมีขี้งัวแล้วปวกมันบ่ขึ้นเทียงก็เลยเอามาผูกใส่ตาราง แล้วก็ ไว้อยู่คอกเนี่ย นี่เด้พี่น้อง เพิ่นก็สิญาติกันเลียเลยเนาะนี่ งัว ไว้อยู่คอกเออช่องก้อนไว้อยู่คอกก้อนหนึ่งไว้อยู่นี่ก้อนหนึ่ง มันหุ่มมาเลียตัวใดตัวนั้น ผักบ้งผักบ้งแล้วปลูกใหม่เลยนี่ ปลูกนั่นนี่คำพ้นยาตกแล้วก็มีแต่หดน้ำเอาแต่ว่าขี้ฝุ่นมันก็ขี้ฝุ่นขี้งัวนี่นะมันกระจายใช่เนาะ ตามแคมเทียงมันจะมีขี้งัว จักแล้วหาบางทีล่ะ ถามคนมานำกันฉันจะไปรู้ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่เลี้ยวไป
เออหาแถวรถฮะ โอ้หวานไผ่งามอีหลีเด้พักอีเลิศแล้วปลูกแต่เฮิงไปได้ว่าติดละ อันนี้ตั้งแต่เงาเก่ามันแต่เฮิงแล้วหลายเดือนละ มันป่งเด็ดป่งเด็ดแล้วก็นี่ หวานไผ่บางน้อง สะแพนถามมีบ่มังหุ่งอยู่นะโอ้ยสิอึดมังหุ่งว่ะปีกายนี่บ่มีเด้ ปีนี้บ่ยากเอามังหุ่งมาแต่บ้านเลย สิปาดหยังนะแพรว ปาดมังหุ่งสุกโอ้ยเสือ ปาดมังหุ่งสุก
เพิ่มเพิ่ม
ได้หน่วยนะเหิมเฮือง แข็งอยู่บ่
แข็งอยู่
มิวกี้เฮ็ดหยังอะนะ เบิ่งไม่เปิดเบิ่งแก้วมีหยังส้นมีกระทีบหนู ระวังมันเขาะ มือตัวเองเด้อ
จับ
กินบ่มังหงลูก ล้างมือก่อนป้าไปล้างมือก่อนเออถูจ้าบหวานซ้ำ คือมีแต่จางๆเนาะ ว่าแม่ออกให้มาเออกัดกินไอ้แพ้บ่ได้เอาเปลือกให้กัดกินลูก
จับเอารถจับเอารถ
บกล้านะ
บุกล้ายังไม่ข้าม
ทำในความจับสิ
เอาอู่เด็กน้อยก่อนลงมาก่อน แก่ลงมาก่อนทุกคนเลย ได้เป็นคำนำไปใส่พี่น้อง
เออโบกจะที่เคยปลูกนี่ นี่ ชื่อเอาก็ เข้ามันบ่ใคร
โตทงมือโตอันศพมันยาวๆเพียงเพียง นะฮะเนาะ จักยังอยู่บ่เพียงกับ
ของใคร
ไปไปน้องแพ้วเพิ่นขี้ข้านเด้เพิ่น
ไปเบิ่งโก้ลูก
กะว่าชีวิตเกี่ยวข้าวเลยพัดว่ายังได้มาเกี่ยวข้าวอยู่เพิ่นว่า
ป้าป้าป้าคอยสิไปไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งกับโก้ก่อน
ข่อยล้อแม่ใหญ่มิวกี้ขึ้นมาพุ่นละ แม่เพิ่นจะเอาก็ขึ้นมาแล้วก็จังลงไปเกี่ยว
ครับ คอยใส่ไปเบิ่งกับโก้ก็เด้อกี่เอ้ย ไปเบิ่งกับโก้
ลานั่งลิ้นถ่านี่เด้อลูก จะหน่อยเจ้าแพนเพิ่นขี่รถจักรมานำลัง ขี่รถใหญ่มากะ ฮอดทางแดงกับทางมันเป็นคุมกับมันสร้างงวยง่ายงวยง่าย เขากับแม่เพิ่นลงไปเกี่ยวก่อนล่ะ กินเมื่อกี้กินหนึ่งมันเออได้มันคาม คามมันมีตัวน้อยตัวใหญ่ ย่างย่างได้ไปย่างน้ำก้น มิวกี้มาลิ่นเทียงตัวนี้นะจัง มันแดดเล็กน้อย พ่อกับแม่เป็นเกี่ยวถ่าแต่เช้าเพราะเพื่อชุมเฮาออกมาก็ สายเลยพี่น้องเลย ผู้ได้บ่
ตบ ตบ
ข่อยก็ยังบ่ได้เบิ่งเข้าใกล้ๆดอกเนาะ มันสุกเป็นเกาะเป็นดอนก็เลือกเกี่ยวเอามองมันสุกแห้งนะ
ต้มบ่ เฮ็ดแจ่วมันกินข้าวเยอะ
สาวมิกี้กับสาวพลอยชัย
อืม ต้มบ่
ถ้าคอได้ลูกอีหลายอย่างอื่นเด้อ หมักยุ่มมันบ่ทันได้ใหญ่ จะหมักน้อยๆพี่น้อง
ไปใจกินจนชินเลย
พลอยชัยโอ้ยมิวกี้มันบ่อันนี้แนวสมๆมันสิไปใกล้ พลอยชัยนี่มักคักแนวสม
ผม โอ้
โอเคพี่น้องพอๆคลิปหน้าเนาะ
อ๋อ
กะเพนละถ้าแม่ใหญ่มิวกี้ขึ้นมาจังสิลงไปเกี่ยว
จะจ้ากันไหม จะจ้าจะจ้าไหมจะจ้า
โอ้สาวมิวกี้แล้วแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องเลย